สองคนรู้เลยว่าชื่อเรื่องอะไร
ตายละ
ไปไหม5 4 3
เอาไปนะคะ
เราก็ไม่ได้ทำอะไรนี่หนาจะกลัวอะไรล่ะ
อ่ะ ชาลอต อ่ะชาลอตขาล่าสุดที่มีการโพสต์ใน
<laughs> จ๋า
X ค่ะเรื่องของการถูกด่าถึงบุพการี
อ๋อใช่ไม่โอเคเลยค่ะอันนี้คือหนูว่า3 ปีที่อยู่มาเนี่ยหนูโดนวิจารณ์โดนตินะโดนด่าอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วหนูก็เห็นแล้วหนูก็ ค่อยๆปล่อยผ่านไปในแต่ละปีค่อยๆเหมือนแบบเปลี่ยน mindset ตัวเองดูแล mindset ตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าครั้งนี้เคสนี้เนี่ยมันคือแบบ พูดถึงพ่อแม่เราบุพการีเราแบบไม่ดีเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันลามปามเกินไปอะไรเงี้ยค่ะหนูแค่ไม่ยอมเฉย
ชนวนของการโพสต์ของเขามันเกิดจากอะไรอะคะ
ๆเขาแค่ไม่ชอบหนูอ่ะ
เหมือน anti แฟนเออเหมือน anti เรา
แค่นั้นเลยใช่เหมือนแอนตี้แฟนว่าแบบไม่ชอบก็เลยหาเรื่องมาว่าเราแต่ดันไปว่าถึงแม่ถึงครอบครัวเราอะไรเงี้ยแล้วมันเป็น sensitive สำหรับเราด้วยเพราะว่าอ่ะอย่างที่พ่อแม่เราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแยกทางกันเนาะเรามาพูดว่าแบบเออแม่ทิ้งเราเหมือนที่พ่อทิ้งแม่อะไรเงี้ยคือแบบอือหือคนเราคิดได้อย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เลย sensitive ไปช่วงหนึ่งแล้วก็ให้กฎหมายจัดการไปเลยค่ะก็รู้นะคะว่าอยู่ที่ไหนรู้ด้วยอะไรเงี้ยอยู่
อืม อืม จริงๆการโพสต์นี้ตัดสินใจนานไหมคะกับการโพสต์
พูดได้เหรอ ตัดสินใจนานไหมหนูแค่รู้สึกว่าหนูอยากบอกมากกว่าว่าอ่ะหนูเข้าใจนะมีคนไม่ชอบหนูเยอะมีคนไม่โอเคมีคนติมีคนวิจารณ์ในแบบที่หนูเป็นไม่ชอบที่ตัวหนูเป็นหนูหนูเข้าใจมากในวงการบันเทิงมันมีสิ่งนี้อยู่แล้วแต่แค่อย่าไปถึงพ่อแม่หนูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอแค่เรื่องเดียวจะว่าหนูร้องไม่เพราะเล่นแสดงไม่ได้อะไรก็ได้แล้วแต่เลยแบบยินดีพร้อมรับคำด่าถ้าจะด่าถ้าไม่ชอบแต่ว่าเรื่องพ่อแม่ขอเว้นไว้เรื่องเดียวค่ะ
คือมันมีขอบเขตของมันอยู่
และ ใช่แล้วคิดว่าหลายๆคนก็คงเป็นเหมือนกันถ้าแบบอยู่ดีๆมีคนมาว่าพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่โอเคอืม
การที่ตัดสินใจใช้กฎหมายเข้าจัดการจริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่ตัดสินใจยากไหมเพราะว่า
จริงๆก็เคยใช้ไปประมาณ2รอบนะคะเจอตัว2รอบเลยแต่เราก็
อ่าฮะ ค่ะ
พอถึงเวลาจริงๆอ่ะพี่เขาก็จะขอนู่นลดนี่นู่นนี่นั่นขอโทษอย่างนั้นอย่างนี้เราก็แบบโอเคพยายาม
คุณชาก็ใจอ่อน
จะไม่ใจอ่อนแต่บางคนอายุ70อย่างนี้หนูก็ไม่อยากใจร้ายเนาะหนูก็เลยโอเค
อุ้ย 70เลยเหรอ
ใช่ค่ะ70มาว่าหนูว่าตอแหล <chuckles> ก็หนูฟ้องเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ฟ้องได้ให้ฟ้องให้ดูว่าเป็นตัวอย่างแล้วก็อีกคนก็จะมีการแบบเหมือนวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบให้เสียชื่อเสียงเราก็รู้สึกว่าอ่ะก็ต้องฟ้องเพราะว่ามันสามารถจับตัวได้ง่ายแต่ถ้าไหนที่มันยากเนี่ยก็จะต้องใช้กระบวนการไปอีกนานค่ะ
เมื่ออยู่ในกระบวนการแล้วเขาให้เหตุผลว่าอะไรว่าทำไมเขาถึงด่าเราขนาดนั้นนะ
เขาไม่ได้ให้เหตุผลขนาดหนูทักไปเขาก็ยังไม่รับสายหนูเลยนะหนูโทรไปเลยหนูแบบหนูยอมรับว่าโกรธจริงแล้วก็แบบโอ้โหเห็นปุ๊บหนูหาเขาเจอปุ๊บหนูกดโทรก็ไม่รับอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันก็ไม่ควรหรอกแต่ว่าด้วยความที่อารมณ์เราอะไรเงี้ยค่ะอืม
ซึ่งเขา100%ใช่ไหมกับการที่เขาโพสต์แบบเนี้ยปกติเราไปเจอตัวเขาแล้วอย่างเงี้ย
หมายถึงว่า100%ยังไงนะคะ
หมายความว่าเรื่องของการ
เป็นคน
อ๋อ
รับรู้สติปัญญาอะไรของเขาอะ
100%ค่ะเป็นบ้านมีฐานะด้วยใช่อายุ70บ้านมีฐานะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนปกติ
ซึ่งคน70นี้ไม่ใช่คนเคสล่าสุด
ที่ไม่ใช่คนเคสล่าสุดค่ะแต่เคสล่าสุดคืออยู่ต่างประเทศใช่ประเทศที่บินไกล
อืม อ๋อ
ไปมาแล้ว
มีพูดคุยกับคนอายุ70ไหมคะทำไมถึงแบบ
ประเทศ มีค่ะมีหนูก็บอกเขาว่าแบบหนูปรับแค่50,000เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมันก็ไม่ได้เยอะเพราะตอนแรกจะปรับ100,000มันสูงสุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขามีให้ประมาณ10,000เราก็ <laughs>
เราก็ใจอ่อนชา
เราก็เลยแบบโอเคหมื่นจริงๆก็ไม่ได้หรอกทนายก็บอกว่าไม่ได้เขาเลยบอกว่าถ้าไม่ได้งั้นก็ไปชั้นศาลเราก็โอ๊ยชั้นศาลอีกแล้วอ่ะก็เลยแบบ
อืมอืม
อ่ะหมื่นก็หมื่นแล้วก็เอาเงินไปทำบุญค่ะไม่ได้เอาไปใช้อะไรค่ะ
แล้วอย่างเคสนี้ล่ะคะคิดว่าจะยังไงดี
อืม
โอ้โห เจอตัวก่อนดีกว่า
อ่า
อืม
จะเอาแค่100,000ไหมคะ
หรือว่าจะจัดหนักเลย
ยังไม่ได้คิดตรงนี้ค่ะ
เคยนับไหม account ที่เข้ามาด่าเรามันเยอะขนาดไหน
เยอะมาก <laughs> ไปทำอะไรให้เอ่ย <laughs> เยอะมากเลยแต่ก็ไม่เป็นไรก็เห็นปุ๊บก็บล็อกตามที่จิตแพทย์บอกเราก็ยังไปหาจิตแพทย์อยู่ปกติ
อืมอืม
อ๋อ
ก็เพิ่งไปหามาตามที่หลายๆคนบอกให้ไปหาเราก็ไปมาด้วยความที่เป็นคนอ่ะ
คนรู้อืม
social anxiety เป็นโรควิตกกังวลคิดมากคิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปหาแล้วมันก็จะดีขึ้นค่ะไปค่ะ
อืม แสดงว่าข้อความพวกนี้มันก็
มัน ยังส่งผลกับ
มันส่งผลกระทบกับ
มันส่งผลต่อ
ตัว
จิตใจ
ตัว
ชาล็อต
ของเรา
มันคือการสะสมส่งผลมาระยะยาวแล้วบวกกับเจอเรื่องมิจฉาชีพเมื่อปีที่แล้วแล้วมันกลายเป็นว่าเราอ่ะไม่ได้ไปได้รักษาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเขาก็เลยเหมือนแบบว่าโหอยู่มาได้ยังไงเพราะว่าสมองเราคิดหลายอย่างมากพี่หนูเป็นคนคิดเยอะแล้วแบบพอเจอเรื่องแบบเนี้ยมันยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งคิดไม่มีทางมีความสุขได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
หลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันมันก็ส่งผลเหมือนกันกับการที่แบบอย่างมาทำงานเราไม่ happy เพราะเราคิดเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอทานยาไปรู้สึกว่าดีขึ้นมาก
เรียกได้ว่าเป็น panic
panic ดีขึ้นค่ะแล้วก็ซึมเศร้าไม่เป็นแล้วค่ะ
อ่ะ อ่า การรักษาเป็นยังไงบ้างตอนนี้พอซึมเศร้ามันหายละ
ดีใจดีใจแล้วก็อยากแบบบอกทุกคนที่เป็นเหมือนกันว่าไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวที่จะไปหาหมอจิตแพทย์เลยเพราะว่าต่อให้คนจะบอกว่าเอ้ยไม่ควรทานยาควรรักษาด้วยตัวเองแต่ในเรื่องแบบนี้เรื่องสารเคมีในสมองของร่างกายหนูว่าเป็นสิ่งที่ควรไปปรึกษาก็ดีเหมือนกันถ้ามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ
อีกอย่างหนึ่งเรื่องย้อนกลับไปมิจฉาชีพอัปเดตความคืบหน้าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ อ่า แล้วถ้าพูดมันจะเป็นอะไรกับชั้นศาลไหมอ่ะไม่เป็นเนาะ
เอาเอาเท่าที่
ก็ ได้
ก็
ได้
เอ่ม ยื่นอุทธรณ์มาเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วค่ะมันก็เลยต้องผลัดไปอีกประมาณ4เดือนแล้วก็ช่วงปลายเดือนตุลาก็คือปลายเดือนนี้
เดือนนี้
ศาลจะเรียกเข้าไปนัดคุยเจรจาค่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูในสิ้นเดือนนี้ค่ะ
อืม
สู้อยู่ <laughs> จ่ายไปเยอะไม่ไหวแล้ว ใช่ก็เอาให้ได้ค่ะเป็นไงเป็นกัน
คิดว่าปลายเดือนนี้จะจบสวยไหม
ต้องสวยค่ะ ต้องสวยเพราะว่าฝากความหวังไว้ที่ทนาย
อืม
<laughs> ต้องสวยต้องสวยก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนูถามว่าหวังไหมมันเกิน50ไปแล้วค่ะมันแบบ
อืม
คงไม่ได้หรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันได้มันก็ดีนะอย่างน้อยครึ่งนึงที่อายัดไว้ได้มันก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตามกฎหมายแล้วหนูก็ต้องรอให้เขาได้แบบ
อืม
process ไปตามนั้นค่ะ
ที่ผ่านมาได้เจอกับหน้าของ
ยังไม่ได้เจอหน้าเลยค่ะว่าเขาขอยื่นอุทธรณ์ไปอีก4
มิจฉาชีพ
เดือนซึ่งเราก็ติดอยู่ที่ยุโรปตอนนั้นใช่กลายเป็นว่าทนายเนี่ยเป็นคนเจอเป็นคนเจรจาซึ่งจริงๆเป็นคุณป้าอีกแล้วอะคุณป้าอายุคุณป้าขายผักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่รู้ไงคะเขาก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรแล้วเขาได้เงินแค่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำไปโดยความไม่รู้ซึ่งเคสนี้ก็กำลังคุยกับทนายว่าเดี๋ยววันที่เราไปคุยไปเจอเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืมก็รอติดตามสิ้นเดือนนี้ว่าจะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวอัปเดตแน่นอนอัปเดตแน่นอนครับ
อยากฝากอะไรถึงพวกเราเกรียนที่เรากำลังอาจจะอยากีจะพิมพ์ตรงนี้อยู่เหมือนกัน
เกียนค
ถ้าอุ๊ยมันจะดูแรงไปไหมอะหนูไม่อยากให้ดูแรงเลยอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะว่าอะไรก็เดินมาว่าต่อหน้าก็ได้ดีกว่าค่ะไม่ต้องพิมพ์หรอก
อืม เออ
แรงไม่แรงไม่แรงนะหมายถึงว่า
ให้โซเชียลมันมีความสุขบ้าง
ใช่เรื่องบางเรื่องหนูมองว่าแบบคนเรามันเจอเรื่องเครียดเยอะแหละบางทีในโซเชียลแบบไม่ต้องไปอะไรกับมันมากแค่ไม่ชอบก็แค่ปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
ฝากเกรียนคีย์บอร์ดดูนี่เลยซีรีส์
ถ้าสมมติว่าเครียดไม่รู้จะทำอะไรอยากจะลงที่ฉันเหลือเกินเธอมาดูนี่เพราะฉันเล่นแบบให้เธอได้สะใจเลยล่ะนะ เธอมาดูฉันในนี้ก็ได้นะหรือว่าถ้าสมมติว่าเธอไม่ชอบฉันเธอมาหาฉันได้เลยฉันอยู่ MGI ที่นี่
คุณชาเขาฝาก
เธอก็มาบอกว่าฉันไม่ชอบเธอเพราะว่าเธออย่างนั้นอย่างนี้โอเคฉันขอโทษนะแล้วให้ทำยังไงล่ะในเมื่อฉันเป็นแบบนี้เนี่ยอะไรเงี้ยลองเอางี้ดีกว่าลองเปิดใจดูหน่อยนะหนูแค่เป็นคนหน้าแรงหน้าดุเฉยๆจริงๆหนูเป็นคนน่ารักจริงๆนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
<laughs>